เจ้า
เนี่ย
อายัง
เออ ของแท้เขาแล้วเนี่ย
อายัง
กินเลย
ร้อนเนาะ
โอ้โห
รู้สึกว่ามาอยู่ใกล้ร้อนทุกทีเลย ขนาดว่ายืนอยู่ไกลๆนั่น
น่าดูขับเลย
โอ้ตัวสับเติมเลย
มา เออ นั่นแหละ
อันนี้สูตรลุงก้ำนะครับ
แท้
เดี๋ยวห่อกันนะ
อันนี้คือ
เอาเลย
งานศพยายบอน ลุงก้ำมาจัดให้
อ้าว
อันไหนอีก
อันไหนก็ได้ เอา
เอาตับ เอา
นี่ อันนี้ นี่ก็ได้
นี่วะ
เออ ดักใบวงใบวินเลย
เออ อยู่ตัวดักใบวิน รีบใบวินพ่องเด้อนี่
เดี๋ยวสเน่
ใบเมย์
ต้องเอาไปก็เป็นไอ้นี่เนาะ ตักใส่เดี๋ยวนั่นไป
กินตับไหม
เอา
มันน่ากินได้รีบอ่ะ ต้องให้เขามาอันนั้นเองได้ อะยัง อันนี้ไม่ได้แล้ว ใบวงใบวินจ้ะ
เอ๊ะ โอ้ย น้ำเหมาะเว้ย นาริกันนี่ ก็สุดนะ
ผมบอกจ้าเรียบบ้านซีกันเนาะ
บาเต้ บาเต้
เอา เราหั่นใส่ไหนเนี่ย
นี่ครับ ครับผม ใส่นี่เลย
จะอยู่เรียกสลัด
เออ บัญชีไอ้อะ รถตะไหนรถตะเนาะ งานปราบบริบอง ไปที่เปรตตะไหนกันเนาะ บ้านซีจ้ะ
นมอย่างนี้มั้ง ฮะ อันนี้นม อยู่
นี่
เล่นตรงนี้เหรอ แล้วเล่นตั้ง ต่อต้องเอาให้นะ เฮ้ย เอา
มาเลย
มาเลย เอา เลิก เลิก ช่วงนี้ ช่วงนี้
ใส่ไทยไอ้หนู ใส่คลิป
ถ่ายคลิป ไป จัดเลย
อุ้ย
ไม่ได้ตรงนี้เลย ตัวชนะตัวระเบิด ไอ้ อู้ว่า
เอา ปีเนี้ย เอา เลิกช่างนี่
นี่อ่ะ เบิด
เออ ไป
50 โล 50 ปีค่ะ
โย โยឆ្នាំមួយពីរផងเด้อ โยឆ្នាំមួយផង យើង
นั่ง
เราหั่นเลย กี่อันนี้แม่บ้านก็หั่นเราเด้อ
หนูหั่นเลยแล้วเนาะ
นั่นแหละ ครับ เอาไปกินดูสีบ้านจ้าจ้าบ้านฮูบ ง่ายๆ ติดเนี่ยละ อายังก็ได้นะ อายังสีบ้านประมาณปันตัวอายังก็บ่ได้นะ อายังสีปะไหนก็บ้านปะไหน เออ
สุดยอดเลย
คุยนู่น แป้งก็
โอ้ เกือบจะร้อนแล้วเนี่ย เกือบจะร้อนออกจากเตา
ของโปเลย นะ เอ็มก็สลักอะไรมากด้วยเหรอ
อบแห้ง เออ
สลัก
เนาะ สลักกล้วยเองก็เนาะ
เขาเรียกว่า
กลายเป็นโอมเนาะ
กินแบบง่ายๆ
จริงแล้วมันนะ เราต้องพูดตั้งแต่แล้ว
อยู่ตามกรอยวะ
ว่าถ้าเธอยุบถึงก็ได้
โอ้ ไปเถอะพิวเจ็บกันแรง
เรื่องอะไร
พิวใจ ไม่ร้อนเลย
เออ อังเก่งกว่าบ้านเด็ก
เจ้าผู้ทางสารครับ โอ้โห เกือบพลาด เกือบพลาด สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้ผิด
เวลาสุกเนาะ คราวนี้เนาะ
สุกเร็ว
พร้อมกันเลย
พร้อมกัน
เพราะว่ามันอบแบบนี้สุกเร็ว
สุกเสมอ สุกพร้อมกัน
พ่อหนุ่ม
เธอเรื่องเธอบ่ายโมง บ่ายโมงเธอเรียบร้อย
โอ้ สวย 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 สุดยอด
ไปธุระ ล็อกไม่อยู่เมื่อกี้ เอาทะเบียนบ้านมา
ล็อกไว้อยู่
มาแย่งเหรอ
แย่งกัน
ไหน
อร่อยไหม
หน้ามุด ต้นหอม ตะคงตะไคร้ไอ้เจ้า
ไม่
อะไรครับ
อันนี้ตับใช่ไหม ใส่สิ
อ๋อ อันนั้นหนัง มันมีหำอยู่
เอ้ย นังอยู่ตับเดียวโตหั่นดะปลาดิน อันนี้ตับบ่
อ๋อ ครับ เออ
ในจะมุด
โอ้ ตับมันนะ อังเป็นตับ
อังเอง โอ้ กระดอง
ก็ไม่ใช่
เดาแล้ว
ตาเลยโน อันโน
แล้วก็งง เอ๊ะ เห็นเล็งตลอดเลย ฮะ
อ่ะ พี่ ใช่ ปลาหนุ่มมากินเลย ไม่ต้องเนี้ยหรอก
ฮะ
ใครอยากก็มาอันนี้เลย
ใครอยากก็กินเนาะ